สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ มหกรรมวิทยาศาสตร์เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ 2565 ติดตามรายละเอียดกับคุณปุณธนิตาค่ะ
ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย ด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษานำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ ปี 2565 โดยมีดร.กมลรอดคล้ายที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รองเลขาธิการกศน.ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช.รวมถึงผู้บริหารในสังกัดสำนักงานกศน.ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมงาน Science at Home ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า วิทยาศาสตร์มีบทบาทสำคัญยิ่งในสังคมโลก ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เพราะวิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตของทุกคน ทั้งในการดำรงชีวิตประจำวัน และในงานอาชีพต่างๆ เครื่องมือเครื่องใช้ตลอดจนผลผลิตต่างๆ เพื่อใช้อำนวยความสะดวกในชีวิตและการทำงาน ล้วนเป็นผลของความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์และศาสตร์อื่น วิทยาศาสตร์ทำให้คนได้พัฒนากระบวนการคิด ทั้งความคิดเชิงเหตุผล คิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์ มีทักษะสำคัญในการค้นคว้าหาความรู้ มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ สามารถตัดสินใจได้โดยใช้ข้อมูลที่หลากหลาย ตรวจสอบได้ วิทยาศาสตร์เป็นวัฒนธรรมของโลกสมัยใหม่ทุกคนจึงจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ให้มากขึ้น เพื่อนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตลอดจนนำไปพัฒนาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติอย่างสมดุลและยั่งยืน และที่สำคัญยิ่งคือ ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาเศรษฐกิจ สามารถแข่งขันกับนานาประเทศ และดำเนินชีวิตร่วมกันในสังคมโลกได้อย่างมีความสุขพร้อมทั้งได้กล่าวชื่นชมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาทั้ง 20 แห่งทั่วประเทศ ที่ได้ร่วมการจัดกิจกรรม ศูนย์วิทย์ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ Science at Home รวมเป็นมหกรรมวิทยาศาสตร์เพื่อประชาชน อันเป็นการเปิดโอกาสการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แก่ประชาชนที่กว้างขวางและทั่วถึงยิ่งขึ้น